สวัสดีค่ะทุกคนเรา Palmy Prantawan นะคะและสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาแกล้งน้องสาวเราอีกแล้วนะคะทุกคนอันนี้นะคะเราต้มมาม่ามานะแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงเข้าไปนะคะแล้วเราก็จะใส่นี่เลยเกลือนะคะใส่เข้าไปแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปในน้ำด้วยนะตอนแรกเราจะให้น้องอ่ะมาชิมว่าเราทำอร่อยมากนะพอมันชิมปุ๊บมันเค็มแล้วมันก็ต้องกินน้ำต่อแน่ๆนะคะเราก็เลยจะใส่เกลือทั้งในมาม่าแล้วก็ทั้งในน้ำนะทุกคน เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยนะคะ นี่นะคะเราจะใส่เกลือไปทั้งหมดถุงนี้เลยนะทุกคน <laughs> จะได้รับรู้ถึงความเค็ม ทุกคนมันเยอะไปเพราะว่ามาม่ามันนิดเดียว เดี๋ยวเราจะคลุกนะคะให้มันเข้ากัน โอ้ยแต่ว่าเกลือมันเป็น แบบว่ามันเป็นผงเลยอะเดี๋ยวเราจะใส่เกลือเข้าไปในน้ำนะอันนี้เป็น น้ำกระเจี๊ยบที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ ใส่ไปเลยสองถุงนะทุกคน โอเคเราว่าแค่นี้ก็น่าจะเค็มแล้วนะเดี๋ยวต้อง รอให้มันละลายนะทุกคนต้องคน เดี๋ยวเราจะมาคลุกอันนี้กันต่อนะคะ ก็เราเตรียมของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้น้องสาวเราไปซื้อของอยู่นะคะเดี๋ยวให้น้องกลับมาแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแผนการกันต่อนะคะทุกคน ทุกคนคะตอนนี้น้องเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะลองรอให้นางมากินนี่นะคะ ปีน มานี่ดิ เงียบๆกูถ่ายคลิปอยู่ ทุกคนคะอันนี้มาม่าที่เราทำนะปรุงเองแบบแซ่บมากเพราะว่าเราเติมน้ำเอ่อเติมมะนาวแล้วก็เติม น้ำปลาเอ้ยเติมมะนาวแล้วก็เติมน้ำตาลเข้าไปนะคะให้รสชาติมันเหมือนยำมาม่านะแต่ว่าเสียดายไม่มีผักนะคะแต่ว่ารสชาติแซ่บ มากๆเมื่อกี้ก็ชิมไปแล้วเพื่อนๆต้องน้ำลายไหลแน่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวไม่เชื่อเราจะให้น้องเรามายืนยันอีกคนหนึ่งนะคะว่ามันอร่อยมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะไม่เชื่อว่าสูตรนี้มันไม่อร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเรียกน้องเราก่อนนะคะปิน ปินมานี่ดีมาชิมไอ้นี่ให้หน่อย
สวัสดีค่ะ กินแล้ว
พูดพูดก่อน สวัสดีค่ะคุณแก้ว
สวัสดีค่ะ ปิ่นแก้วสายยศนะคะ เป็นน้องของปามี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมมาม่าที่พี่ปาล์มทำนะคะ
ใหญ่ๆคำใหญ่ๆเออแบบเนี้ย
ใหญ่แล้ว
อันนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้น้องเรานะคะ เป็นคนแบบว่า ชิมดูว่าฝีมือเรามันอร่อยจริงๆไหมคะ เพราะว่าเราทำอะไร มันก็อร่อยไปหมดกลัวเพื่อนๆจะไม่เชื่อนะ เดี๋ยวเราจะให้น้องสาวเราเป็นคนลองให้ดูนะคะ อันนี้เป็นยำมาม่าสูตรเราเองนะคะ แค่ไม่มีผักเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวให้น้องปิ่นชิมเลยนะคะ ทุกคน
ขออนุญาตเป่านะคะ
หอมไหมคะ
หอมค่ะ
โอเค ชิมเลยค่ะ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง ทุกคนภารกิจสำเร็จนะคะ เป็น นี่มันนี่ก่อน
โอ๊ย
มานี่ก่อน
โอ๊ย
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้างคะฝีมือพี่สาว
ไม่ได้เรื่องค่ะ
อร่อยไหมคะ
ไม่น่าถามนะคะจริงๆ
ฝากคลิปเลยค่ะ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ถ้าใครอยากให้น้องปิ่นแกล้งพี่ปาล์มต่อนะคะ ก็คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวน้องปิ่นจะเปิดช่องทำคลิปแกล้งพี่ปาล์มค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย